ทอฟ้าดวงใจเราพยายามนะพาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยเข้า 이게 뭐지? Follow? Follow อะไรคะ Follow อะไรมาเลยคะ What what about song คะ Follow Follow
เพียงแค่ใจเรารักกัน
Follow
สำคัญอื่นใด
อะไร follow คะทุกคน Thank you everyone ค่ะ popular number one. Thank you everyone. Daily ranking เจ็ดค่ะอ่าอ่าโอเคโอเค
และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวดาย
Of course.
แสงจันทร์สุขสกาวดวงดาวแพรว
ลอยไป
ร่วมกันเป็น
พยานแห่งนะ
ที่ไม่มีพิธีใดจะ
สำคัญ ถ้าฟ้าไปแดงน้ำไม่ว่าเดียวได้ไปใต้แสงจันทร์
สุขสกาวดวงดาว
Of course ค่ะ
ร้อยพัน
เผา
เป็นพยานแห่งเราที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญเหนือใจ
잠깐만요 ทุกคนแป๊บนึงนะคะ Thank you everyone ค่ะ because ทุกคนจ้า Thank you so much ทุกคนพรุ่งนี้ทำงานสู้ๆค่ะ Charlie Rose thank you. หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักทีอ่ะกามอน thank you บี เอ็น น้ำคุณ บี เอ็น น้ำค่ะ thank you กามอนฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหวอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงกามอนไว้ลำพัมแฟมิลี่ใช่ไหมคะเพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขาก็เลยฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองคงไม่ว่า thank you กามอนใจว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขกามอนเซลอังชั กามอนค่ะช่วยบอกทีกามอนค่ะกามอนหากตัวเขามีใจฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไปโทษจากวันนี้เขามีแต่ฉันในหัวใจจึงอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักทีเนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหวอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกลาไปและเขาก็และฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจว่าพรุ่งนี้ไอ้ชาย Thank you กามังขอบคุณค่ะ Thank you 감사합니다. Thank you so much you. Thank you. ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ให้มั่นใจคำรอคอยมันยากกันทนไว้ได้ไปช่วยบอกฉันและทำหน่อยได้ไหมว่าพรุ่งนี้เขากับฉันนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกลาไปและเขาก็เลยฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจอ๋ออ่ะ비름님 죄송해요. 저, 저 지금 finish 가민 finish
แสนเศร้า
피케이
ถึงวอนขอ
ดาวให้ช่วยบอกถึงวันเขาดาวให้ช่วยบอกทีวันนี้พี่ไม่ค่ะทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ Thank you. Today is Garmin um everyone today is Garmin โชคดีค่ะ Lucky because ทุกคน มากยาวมากสนับสนุนยาวมากค่ะขอบคุณค่ะ thank you and Days family ทุกวัน thank you so much ค่ะ thank you นะคะอันนี้이거 탄 탄 팜 탄 팜 탄 팜 아인차이 음 송고쿠 Japan เอ้ย 아이디 송고쿠 Japan 탄팜 팜 패밀리 ค่ะ 아 こんばんは。いらっしゃいませ。はじめまして。
ฉันคิดว่าเธอไว้
อืม 까몬 ありがとうございます。ありがとうございました。And 짜잔 เมจิค่ะซาเลโลสค่ะอาชินทา 모닝선 노페시페ค่ะคาไทค่ะอมชินค่ะฮัตโทริค่ะซุนเปอร์เซ็นต์ค่ะ설카타카페ค่ะโซเนียค่ะผู้เอ็มเอ็ม thank you สุริยาค่ะพากะค่ะพิชิจาทุกผู้ผู้พูไลออนเอพริลสตรีไนค่ะพามิเพชรอร่อยค่ะคาเมนทิทิเอ่อลุงเจเปเกา and all days family support กามินค่ะ make popular ทุกวัน number one ค่ะเอ่อวันนี้ก็ทำได้ดีมากค่ะวันนี้ก็สนับสนุนกามินวันนี้ก็รักกามินขอบคุณมากมากค่ะ thank you วันนี้ together with กามิน to กามิน thank you คุณตาค่ะคุณยาค่ะคุณปะค่ะคุณแม่ค่ะพี่กาลุงค่ะขอบคุณมากมากค่ะ thank you so much ค่ะ everyone ค่ะพรุ่งนี้ทำงานสู้ๆนะคะ just เอ่ออ่าวันนี้ just thank you พูจาค่ะวันนี้ just Monday ค่ะ everyone this week เอ่อเราสู้ๆสู้ๆนะคะทุกคนจ้าโอเค everyone ค่ะวันนี้ก็ทำได้ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ thank you everyone ค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ thank you so much ค่ะ。